สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ในวิชาเคมีค่ะ เราก็จะมาต่อในเรื่องของอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนนะคะ อะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนคืออะไร ก็คือสารประกอบที่เป็นวงกลมที่มีคาร์บอนทั้งหมด 6 อะตอมนะคะ แล้วก็มีพันธะคู่และพันธะเดี่ยวสลับกันไป ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะคือมีพันธะคู่กับพันธะเดี่ยวสลับกัน แสดงว่ามันคือ แอลคีนถูกไหม แต่มันจะมีคุณสมบัติที่ต่างจากแอลคีน ต่างจากแอลคีน เพราะสารส่วนใหญ่จะมีกลิ่นหอมบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยให้ พอมันเป็นกลิ่นหอมใช่ไหม ก็คือรากศัพท์ของคำว่าหอม หรือว่าพวกน้ำหอมอะไรพวกนี้มันก็คืออโรมา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่ามันคืออะโรมาติกคาร์บอนนั่นเอง เนาะค่ะ ทีนี้สูตรโครงสร้างของมันเป็น6เขาเรียกว่าอะไรหกเหลี่ยมเนาะ หกเหลี่ยมแบบนี้ แบบนี้คือหกเหลี่ยม ก็คือมีคาร์บอน มีคาร์บอน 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 เห็นไหม มีคาร์บอน ต่อคาร์บอน คาร์บอน คาร์บอน ต่อกันให้เป็นวงทั้งหมดหกเหลี่ยม และจะต้องมีพันธะคู่ พันธะคู่ เห็นไหมคะ สลับกับพันธะเดียว แล้วก็มาคู่ แล้วก็มาเดี่ยว แล้วก็มาคู่ แล้วก็มาเดี่ยวเนี่ย วนไปเรื่อยๆ ซึ่งการที่พันธะคู่กับพันธะเดี่ยวเนี่ย มันสลับกัน มันสามารถเกิดการคำคำหนึ่งที่เรียกว่า resonance ก็คือสลับไปสลับมาได้ อย่างเช่นพันธะคู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตอนแรกเป็นพันธะคู่ เราจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ ก็ย่อมได้ เพราะฉะนั้นพอมันเปลี่ยนมาอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมว่าโครงสร้างสองตัวนี้มันถูกสลับกัน อย่างนี้ก็ได้ หรือตัวนี้ จะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ ก็ได้ พอเปลี่ยนใช่ไหมตรงนี้แทนตรงนี้เป็นพันธะคู่ พอเปลี่ยนปึ้งมาตรงนี้ พันธะเดี่ยวตรงนี้ก็กลายเป็นพันธะคู่เหมือนอันนี้ หรืออันนี้ที่เป็นพันธะคู่อยากจะเปลี่ยนกลายเป็นพันธะเดี่ยวก็เปลี่ยนได้ มันก็กลายเป็นอันนี้ เพราะฉะนั้นคำว่า resonance หมายถึงอะไร resonance ก็หมายถึงพันธะคู่ สามารถ หมุนไปทางไหนก็ได้แล้วแต่เรา เขาก็เลยบอกว่าอะโรมาติกคาร์บอนเนี่ยลักษณะของมันอะ เป็น หกเหลี่ยม พันธะคู่ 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 หรือ หกเหลี่ยม พันธะคู่ พันธะคู่ สลับกับพันธะเดี่ยวอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันคือวงไปวงมาเรื่อยๆอ่ะเขาก็เลยบอกว่างั้นก็คืออย่างนี้ก็ได้ ไอ้คำว่ากลมๆตรงเนี้ยหมายถึงว่าพันธะคู่จะอยู่ตรงไหนของโครงสร้างก็ได้ แต่ต้องเป็นพันธะคู่สลับเดี่ยว คู่แล้วก็เดี่ยว แล้วก็คู่ แล้วก็เดี่ยว แล้วก็คู่ แล้วก็เดี่ยว อันนี้ก็คู่เดี่ยว คู่เดี่ยว คู่ แล้วก็เดี่ยว เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นวงกลมได้ นะคะ ทีนี้โมเลกุลของอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนเนี่ยเสีย อะตอมของไฮโดรเจน 1 อะตอมเข้าไปเราก็จะเรียกว่าหมู่แอริลลงท้ายด้วยอิวอิวริวริวอย่างเช่น เอทิลเมทิลโพพิลต่างๆนี่เขาเรียกว่าหมู่แอริลนะคะ คุณสมบัติของมัน สมบัติทางกายภาพของมันส่วนใหญ่จะเป็นของเหลวสีใสไม่มีสีเป็นสีใสๆเหมือนน้ำอย่างเงี้ยค่ะจนไปถึงสีเหลืองอ่อนๆแล้วแต่ละตัวจะมีกลิ่นไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะแล้วก็ไม่ละลายน้ำค่ะส่วนใหญ่ก็คือมองง่ายๆว่าถ้าเราพูดถึงเบนซีนเราจะนึกถึงน้ำมันถูกไหมน้ำมันไม่ละลายน้ำมันก็เป็นสารละลายที่ไม่มีขั้วนั่นเองนะคะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมีจุดหลอมเหลวกับจุดเดือดต่ำกว่าสารอื่นที่มีโมเลกุลใกล้เคียงกันอันนี้ก็เป็นสมบัติกายภาพของอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น ปฏิกิริยาอันดับแรกที่เกิดขึ้นก็คือปฏิกิริยาการเผาไหม้ ปฏิกิริยาการเผาไหม้ก็คือเผาปกติแต่ จะมีเขม่ามากกว่าแอลคีนกับแอลไคน์ นะคะแล้วก็ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำไอน้ำเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้ความร้อนออกมาก็คือเหมือนกับแอลคีนแอลไคน์แต่ได้เขม่าเยอะที่สุดทีนี้มีปฏิกิริยาอีกปฏิกิริยาหนึ่งก็คือปฏิกิริยาการแทนที่มันก็จะแบ่งย่อยทั้งหมด3ประเภทปฏิกิริยาแทนที่อันดับแรกคือแทนที่ด้วยแก๊สด้วย แฮโลเจนแฮโลเจนก็คือ คลอรีนหรือโบรมีนนะคะ ยังไงล่ะเดี๋ยวจะวาดให้ดู มี ตรงนี้นะคะมาวาดตรงนี้ อะโรมาติกคาร์บอนเป็นอย่างนี้ต่อด้วย H H แล้วก็ H อย่างนี้ มีแทนที่ด้วยไฮโดรเจนสมมุติว่าแทนที่ด้วยคลอรีน คลอรีนตัวนี้ขอไปแทนที่ตรงนี้เพราะฉะนั้น H จะถูกเด้งออกกลายเป็น ตัวนี้ ตรงนี้ถูกแทนที่ด้วยคลอรีน นะคะไฮโดรเจนถูกเด้งออกไปแล้วแล้วคลอรีนมีทั้งหมด2ตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นตัวนี้ ไม่งงเนาะเพราะว่าคลอรีน1ตัวไปแทนตรงนี้ไฮโดรเจนถูกเด้งออกไฮโดรเจนกับคลอรีนอีกตัวที่อยู่ตรงเนี้ยมันก็เลยมาสมานฉันท์กันกลายเป็น ธาตุตัวนี้ขึ้นมานะคะ ปฏิกิริยาแทนที่อันต่อไปก็คือปฏิกิริยาการแทนปฏิกิริยาซัลโฟเนชันซัลโฟเนชันก็คือเบนซีนเบนซีนก็คือตัวเนี้ย เบนซีนก็คือตัวเนี้ยตัวนี้ขอโทษค่ะตัวนี้เนาะเบนซีนก็คือเขียนง่ายๆว่าเป็นตัวนี้ ทำปฏิกิริยากับ ตัวนี้ เนาะแล้วก็ได้กรดซัลโฟนิกขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์แค่นั้นเอง นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นปฏิกิริยาไนเตรชันไนเตรชันก็คือเหมือนเดิมก็คือเบนซีนเบนซีนคือตัวนี้ทำปฏิกิริยากับ ตัวนี้ แน่แล้วก็ได้กรด โดยมีกรดไอตัวนี้มาเนาะก็คือจะได้ไนโตรเบนซีนมาเป็นผลิตภัณฑ์นั่นก็คือปฏิกิริยานะคะ ต่อไป เรามาเรียกชื่ออะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนเห็นไหมว่าแต่ละอันไม่ว่าจะเป็นแอลเคนแอลคีนแอลไคน์ก็มีการเรียกชื่อที่ต่างกัน อะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนก็มีเรียกชื่อที่ต่างกันเช่นกันนะคะอันดับแรกก็คือ เราจะ มาอ่าน อย่างนี้ สมมุติว่า อันนี้คือเบนซีนใช่ไหมคะแล้วมีตัวมาเกาะสมมุติให้ตัวมาเกาะคือตัวนี้ ตัวมาเกาะตรงนี้อ่านว่าอะไร ถ้าเราอ่านปกติใช่ไหมคะ มี C แล้วก็มี H3 เป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดเราก็จะอ่านว่า S ใช่ไหม เมท C เมทเมท เมท L L อะไร แอลเคนเมทเทนหรือ มีเทนใช่ไหมมีมีเทนมาเกาะ ทีนี้ วิธีการอ่านของอะโรมาติกอ่านยังไงอย่างที่บอกว่าไอตัวที่มาเกาะจะลงท้ายด้วยอิ่วอิ่วต่างๆแทนที่จะเป็น มีเทนก็กลายเป็น หรือเมเทนก็กลายเป็น เมทิล แล้วก็ต่อด้วยคำว่า เบนซีนนี่ ต่อด้วยเบนซีน หรือตัวที่มาเกาะCH2 CH3 อ่านว่า อีเทนใช่ไหมหรือ เท่ากับเอเทน อ่านได้ทั้งคู่ใช่ไหมคะแต่พอมาเกาะเราจะต้องลงท้ายด้วยอิวมันก็เลยกลายเป็น เอทิลแล้วมันตัวนี้ก็คือ เบนซีน นั่นเองนะคะถ้าเกิดตัวมาเกาะมากกว่า1ตัวล่ะ เช่นขอมาเขียนตรงนี้นะคะ ให้เอาตรงไหนก็ได้เป็นตำแหน่งที่1เช่นเอานี้เป็นตำแหน่ง อันนี้เป็นตำแหน่งที่1อันนี้เป็นตำแหน่งที่2เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่2มีอะไรมาเกาะคือได มีเทนหรือ เมทเทนใช่ไหมเราก็อ่านเป็นเมทิลแล้วลงท้ายด้วยเบนซีน โอเคเนาะประมาณนี้ นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่าง อย่างเช่นตัวแรก เห็นไหมมีตัวอะไรมาเกาะ OH OH คือไฮดรอกซี เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านว่าไฮดรอกซีปะว่าเป็นไฮดรอกซีแล้วก็ตัวสุดท้ายมันเป็น เบนซีนหรือจะมีชื่อเฉพาะคือฟีนอลก็ได้อ่านว่าฟีนอลนะคะซึ่งสารประกอบอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนที่ชื่อว่าฟีนอลหรือว่าไฮดรอกซีเบนซีนตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรมีหน้าที่อันนี้เคย บ้วนปากไหม นั่นแหละต่างๆหรือว่าจะเป็นพวก พ่นเชื้อฆ่าเชื้อต่างๆที่ไปโรงพยาบาลแล้วมันก็จะมียาฆ่าเชื้อพวกนี้จะเป็น พวกยาฆ่าเชื้อเนาะ ยาฆ่าเชื้อ ต่อไป อีกตัวหนึ่ง ตัวมาเกาะตรงนี้เราอ่านว่าอะมิโน นะคะอะมิโนแล้วก็มีเบนซีนก็เลยอ่านว่าอะมิโนเบนซีน หรือ ชื่อเฉพาะของมันเรียกว่าอะนิลีน อะนิลีนตัวนี้คืออะไร คือเป็นพวกสารตั้งต้นของพวกสีย้อมต่างๆจะย้อมเสื้อย้อม สารพัดย้อมอะนะเขาก็จะใช้สารตัวนี้ที่ชื่อว่าอะนิลีนไปเป็นสารตั้งต้นไปเป็นแบบเหมือนเป็นตัวช่วย ต่อไป ตัวนี้มาเกาะเราอ่านว่าไนโตรเบนซีนไม่มีชื่อเฉพาะก็คืออ่านว่าไนโตรเบนซีนตัวนี้เอามาทำอะไรส่วนใหญ่มันจะมีลักษณะคือมันจะคล้ายๆกลิ่นยางรองเท้าอะแล้วมันก็จะมีความเงาความมันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นพวกเขาก็จะมาผลิตพวกน้ำยาขัด เงารองเท้า ทั้งหลายมันก็จะกลิ่นคล้ายๆเบนซีนนะนึกออกไหมพอมันกลิ่นคล้ายๆเบนซีนอะ เราก็เลยจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรก็คือมันเป็นส่วนประกอบของเบนซีนด้วยเห็นไหมว่ามันมีเบนซีนแล้วมันก็มีคำว่าไนโตรเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของมันก็เลยกลายเป็นน้ำยาขัดรองเท้ามันก็เลยมีกลิ่นคล้ายๆเบนซีนนะคะ อีกตัวหนึ่ง คลอโรเบนซีนก็คือมีคลอรีนเนาะคลอโรมาเกาะคลอโรเบนซีนพวกนี้ก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็น ทำให้พวกเส้นใยต่างๆอ่ะมันพองตัว เส้นใยพองตัวเพราะฉะนั้นจะอยู่ในอุตสาหกรรม เสื้อผ้าซะส่วนใหญ่เอาไปทำเป็น เนาะให้เสื้อผ้ามันมีความพองตัวคือได้รูปต่างๆประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบเห็นไหมว่าทั้งหมดนี้เป็นเบนซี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 นทั้งหมดเลยเนี่ยสี่ตัวเนี้ยเป็นเบนซีนหมดเลยแต่ตัวที่มาเกาะมีความต่างกัน อันแรกเป็นไฮดรอกซีเนาะอันนี้เป็นพวกไนอะมิโนอันนี้เป็นไนโตรอันนี้เป็นคลอรีนเพราะฉะนั้นตัวที่มาเกาะต่างกันก็ทำให้คุณสมบัติของสารสารนั้นต่างกันด้วย นะคะอันนี้ก็คือ จบในเรื่องของอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน นะคะ ก็ เหลือ2ข้อใช่ไหมแบบฝึกหัดข้อ4กับข้อ5ให้นักเรียนทำ ลงไปเลยในชีตที่ครูแจกให้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งเหมือนเดิมนะคะก็จะจบในเรื่องของ ขั้นแรกสารประกอบแรกก็คือ แอลเคนแอลคีนแอลไคน์แล้วก็อะโรมาติกคาร์บอนเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจฟังนะคะสวัสดีค่ะ